ผูกลวดตาเว้นตา ผูกไม่ครบแบบนี้ ทำได้ไหม มีปัญหาอะไรหรือเปล่า วันนี้มาดูกันครับ สวัสดีครับ ช่างตั้มวิศวกรภูธรครับ ถามว่าลวดมีความสำคัญไหม ถ้าพูดในแง่ความสำคัญ ลวดก็มีความสำคัญ ในแง่ของ การประคองเหล็ก ถ้าพูดให้เห็นภาพก็คือคล้ายๆกับไม้แบบนะฮะ ไม้แบบมีหน้าที่ประคองคอนกรีตให้เข้ารูป ไม่ให้มันไหลออกไป ลวดก็เหมือนกันครับ ลวดก็คือ ช่วยประคอง ไม่ให้เหล็กหลุดจากตำแหน่งที่วิศวกรคำนวณไว้อยู่ในตำแหน่งไม่เคลื่อนตัวขณะเทคอนกรีตได้ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ลวดผูกก็ได้นะฮะ ใช้น้ำลายหรืออะไรแตะก็ได้ ถ้าขณะเทคอนกรีตเหล็กไม่เคลื่อนตัว เพราะลวด ในทางวิศวกรรม วิศวกรไม่ได้ออกแบบเพื่อรับแรงใดๆทั้งสิ้น แค่ช่วย ประคับประคองเหล็กให้อยู่ในตำแหน่ง ที่วิศวกรออกแบบมาเท่านั้นเอง ไม่ให้เหล็กเคลื่อนตัวขณะเทคอนกรีต ความสำคัญของลวดก็มีประมาณนี้นะครับ